คุณดนัยคุณอมรรัตน์ผมเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะครับ
ครับ
อ้าวเหรอคะ
แสดงว่าเฮงซวยมากคำนั้นที่หลุดออกมาแสดงว่ามันเหลืออดแล้วใช่ไหมอาจารย์
เป็นคำสุภาพ
คืออยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ภาคประชาสังคมเนี่ย เขาเร่งรัดรอระเบียบการแนะนำตัวจากกกต.แล้วก็ถามตลอดเวลาเลยว่าจะออกมาเมื่อไหร่
อืม
กกต.ก็บอกว่าขอเวลาพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะออกระเบียบแนะนำตัวออกมา
ครับ
ก็รอกันอยู่ประมาณ2 เดือนกว่านะ
ค่ะ
ครับ
ครับ แล้วก็ออกมาเมื่อวันที่ 25 ประกาศราชกิจจา
ครับ
26มีผล
ครับ
ค่ะ
บังคับใช้ 27 เมษายน
ครับ
แค่ 3 หน้า แต่ใน 3 หน้าดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นว่าก่อให้เกิดปัญหาคำถามข้อสงสัยต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเลยใช้คำว่าน่าจะต่ำกว่ามาตรฐาน
น่าจะต่ำกว่ามาตรฐาน
นะครับ